สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าๆพี่น้องจ๋า เช้าแห้งพี่น้องยังบ่หกโมงตอนห้าโมงกว่าๆสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ หันมาเดียวแหละหน้าเจ้าของก็ได้ เอฟ ซี ยังว่ามีแต่หันมาใส่เจ้าของเขา หันมาสบายดีพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ดอกหน้าตาก็ได้มีแต่ผา เฒ่าขนาดมือพี่น้องเอ้ย ฮ้ายน้ำเต็มไห่เต็มคันพามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องอันนี้กาตกน้ำลัง ถี่ดีเนาะ ยังน้อยๆพี่น้อง โถป้าเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ที่ข้าวจักจานแม่นเบิดพี่น้องนาเฮาเนาะฮอดพุ่นแหละฮอดบอนสุดบอนขาวพุ่นแหละ นี่ก็สุดบอนขาวพี่น้องเอ้ย ก็สุดทางตะกะนี่แหละ ก็สุดทางพูนพอดีแท็กย่างอยู่พุ่นแหละพี่น้องสุดอยู่พุ่นละ อาหารละ เบิ่งกะมันพอลกพอดำเดี๋ยวบอกมาเบิ่งบังดู สีตาตกก่อนนะพี่น้อง พอที่แท็กว่าฮาหวานตานี่มีแต่หญ้าซั่น แม่นอยู่ได้พี่น้องห่างก็ห่าง อืมเพิ่นหาก็ใส่ปุ๋ยได้สามคืนพี่น้องเนาะ อันนี้มันกำลังเขียวพี่น้องเห็นบ่ห้อยปุ๋ย กำลังกินปุ๋ย ห่างอะไรเนาะ อันนั้นพอที่แท็กหวานเองสองตา นี่กับตานี่เฮาก็หวานนี่พี่น้อง ตาถี่ตาห่างเนาะ อ้อมลวดนี่ได้ปะ อืมโก่ย ยังน้อยๆเบิ่งนะพี่น้อง เนี่ย ฮะ แต่ว่ามัดม่นเนาะ ก้าน่ะได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมื้อก็พอดำ หาก็ได้สิบแปด สิบเก้ามื้อพี่น้อง เบิ่งกระเทยน้อยนมโตดำนาก่อน พาเลาะส้มเบิ่งให้หน้าตากะพี่น้องว่า มันพอดำแหละบ่ว่าสิดำหาหกมื้อนี่แหละพี่น้องว่าสิดำว่าสิยิบแล้วแหละ แต่ว่า กะก็ยังน้อยคือเห็นนะพี่น้อง หาก็กินผูเห็นบ่พี่น้อง พอที่แท็กมาหวานปุ๋ยใส่ โอ้ป้า เบิ่งย่างก็เบิ่งก่อน เธอหน่อยนมโตดำนา มันบ่ได้น้อยเลยเด้อค่ะ มันสูงใหญ่กว่าเฮาอีก น้ำหนักประมาณแปดสิบแล้วบ่ นมเป็นนมก้นเป็นก้น ปิยสัตว์ก็ไปกรุงเทพแล้ว กี่ดำคู่กับปีน้อย ถูบักสั้นก็พอนะพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำก้นพอตะกี้บักโด มันนี่บักสั้นมึงนู่นนะตังเตาะตังตอย อ้าว ไห้นี่มันไปใส่ละน้ำคือบ่มี เฮ้ย น้ำไปใส่ไห้นี่คือบ่มี คันดำก็สีดำไหลออกมาแต่พุ่นเลยพี่น้อง มีวัตถุหายสุขันพี่น้อง ตะนน <laughs> โอ้ย ดำมาเป็น เฮ้ย นี่มันรู้นี่ คอยดำมาเป็นได้ลูกกลม <laughs> เอิญมาใส่อีกได้ นอนทางนี้มันจะเคินน้ำพี่น้องนะติดกับหน้ามังกรนี่ หน้ามังกรหน้าบ้านเพิ่นกะเขากำลังแตกพี่น้อง เออเคี้ยวเลยเด้นั่นเคยหลานนะเฮ้ย เขาแตกเลย เคี้ยวขยะขึ้นแล้วผู้ป้าทิ้ง เพิ่นว่าให้ได้มันบ่ออกเพิ่นสิมาดำเพิ่นว่า สั้นได้สั้น เด้อสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าดำนะพี่น้องดำที่ที่ น้ำหอมยังวะเออไผ่ใหม่ต่อขาม น้ำเต็มไหเต็มคันพี่น้องไป กันเอ้ย กัน บ่เอาบ่คนงานนี่นะ บ่ได้เอาบ่คนงานนะสิมานี่นะ เอาบ่ <laughs> เอาว่าซั่น <laughs> โอ้ยตายแล้วแนวน่ะ อ้าวคือ แนวไหนแล้วสิตายไปไว คักอยู่ได้พี่หน้าหวานบักซองเด้อลุงกอม พี่หน้าหวานบักซองทง มันเป็นได้เฮ้ย มันก็งามอยู่เด้ โอ้ยซ้ำนี่แหละบามันออกก็อย่าเหตุการณ์เบิ้ง ไปแม่สั้นไปแม่ไปอยู่น้ำพอพู
เดิงบ่ได้เฮ้ยโต
ฟังเบิ่งสามสี่มื้อนี่แหละเฮ้ย ย่านประท่านน้ำกล้าก็หาก็ได้ สิบแปดสิบเก้ามื้อบ่ อ้าวเฮาตกมื้อจะค่ำวะสิบสามค่ำบ่ มื้อนี้ก็จะข้ามสี่บ่เฮ้ย
แม่น
เออ ตกมื้อสิบสามมันจักมื้อซะเฮ้ย
ห่วย
เศร้าบ่ฮอดหรือบ่
สิบสิบสาม
โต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 ก่อนเตะจักมื้อซะ มื้อจักค่ำ
จักมือจักขำเต็งตกวันที่เช้า
เต็มบ่จื้อวันที่มีแต่จักค่ำเอาเลย <laughs> มันก็ได้อยู่ได้โอเคอยู่ได้
เต็งตกก่อนโตเพิ่มเติมแล้วอยากเป็นถิดอยู่แล้ว
นั่นแหละยังวะ
มันก็ใหญ่อยู่บ่
ยังบ่ทันอันนั้นยังยังติดไอ้แปดอยู่ไปทางกะหว่านพุ้ยได้สามคืน
อืม หวานแต่เฮิงแล้วของข่อย
ดำถี่ลีหล่อ
ของห้ามหวานคุยตั้งแต
ที่บ่นี่นะ
่
อืม
เฮิงแล้วอันนี้นะ
เออ
เอาบ่สัมปีกายดอก
เฮาก็ว่าอยู่บ่สัมปีกายนุกลมคือเฮ็ดห่างแท้ซะ แถมบัดใส่น้อยอีก ประหยัดกะบ่เดียวนี่นะ
กะมันเนาะอย่ามันเป็นเล่าเฮ้ยกันสายลาย
ผู้ปีนั่นดำถี่ใส่ลายพี่น้องเอ้ยลุงกลม
แต่ปีน่ะมันกะแก่
สิได้คนงานจักคนมื้อนี้นะ
โอ้ยบ่ได้อันนั้นดอก
แน่
พอมันมันประกาศ
มันบ่มีก้า
เออ
เองสีดำแต่ตอนเช้าตอนแรกสิลกก้า
อืมท่านอยู่ดอกเนาะลายโน่นเนาะ
เออเพราะว่าก้ากับบ่หลายให้ทาง
ปีนี้บ่ได้ถาน้ำแล้วเนาะลุงกลม
มันมันสิได้ถาค่าอีก
สิถาก้าเองน่ะ
อ้าว
ก้าเองยังบ่ใหญ่ว่าจะจัดตกหลวดเดียวมันก็แล้วเลย
เออจักตาสกาใหญ่นะ
ตาเดียว
สอง
เออ
ยังกะตาเดียวเด้
ยังกะตาหนึ่ง
เออเออสิได้ถากะลี
ขากะบ่เฮิงบ่ได้ดอกให้ประมาณ
นี่หน้าบ้านเพิ่นนะพี่น้องพู
อาทิตย์หนึ่งนี่แหละ
หน้าบ้านลุงกลม
เพราะว่า
อืม
อยู่ห้องพระแบะบ่ได้ที่ครับของเรา
เออที่ค่ะ
ของห้ำเขาตกหลื่นกัน หลายมื้อไปสิบมื้อ
หักได้อยู่ซ้ำนี่ลุงกลมได้อยู่ งามอยู่
อาจิหลอดสามนะฮะ
เออนะว่างๆก็เลาะสามเอา ห้องเคยหล่าขากได้ผู้ที
เออ
อันเด้ห้องเคยหล่านะพี่น้อง
เวไปโลกาให้วัน
เมื่อวานนี่โลกกาเขาเอาฮิปมาแล้ว มื้อนี้ก็สิโลกอีกต่วนสิมาอีก
อ่า
มื้ออื่นเขาเจ้าก็จ้างดำ
จะเจ้าลูกกาสองมือเว้ย
แม่น เฮากะว่าสิโลกกะสองมื้อนะพังเบิ่งคันโลกกะ แล้วก็จักสิมีไผมาดำนำหรือบ่หรือจังใด
มันนั่นแหละ
มันสิมีคนงานอยู่บ่ปีนี้ลุงกลม
คนงานก็อึดเฮ้ย
เห็ดหน้าวานผมบ่มีคนงาน
แล้วเฮ็ดหน้าว่านคือว่าแตะเก่าคนสิหลายมันไปใส่เบิด
จักเองไปหานั่นไผกะว่าสิมาบ่แล้วแล้ว มาตื่นเช้ามาแล้ว
ได้ภายในสวรรค์นี่นะ
สิได้ไผก็ได้อัน สิได้ต๊อก
เท่า
อืม
เท่าหุมตะมุง
แล้วก็ตะมงแล้วก็ผู้ใหญ่ทองดีอีอุ้มเท่านี้แหละ
บ่เท่าท้อง
โอ้ย
แล้วเข้าป้ามาซอย
อืม
เมื่อนี่ก็เข้าป้าแล้วสิมาซอย
อืมอืม
เขาเจ้า ท่านได้ดำแต่ว่าจักได้ดอกบางทีก็
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็ดำเอาแห้ง
อืมได้หลายอีหลีเนาะว่านนี่เป็นสิบกว่าไร่พู้น
เออได้หลายเติบอยู่เฮ้ย
เด้พี่น้องดำมือเดียวฮอดพู้น
ก็สมคนนั่นแหละคนก็บ่ได้หลาย
อืม ปีหน้าว่าสิลงไปหว่านเอาปีนี้ให้ลุงอั่นเลิ่นเฮ็ดซะก่อนว่ะ
อืม
หว่านแต่หัวปีได้ย้านน้ำท่วม
หวานกับคักอยู่นะ
เออคันหวานก็หวาน หัวปี
พังเบิ่งจักสิหว่านหรือสิหยอดพังเบิ่ง
ยอดคือของลุงแบะกับคักอยู่นะมันออกคัก
นั่นแหละยังว่าสิให้ป้าเมมาหยอดให้บ่หรือจั่งใดพังเบิ่ง
อืม มันบ่ห่าง
ให้เพิ่นเฮ็ดสามปีแล้วก็โอเคเลยเด้เนาะ หึงเติบแหละ บักมุมก็เจ้าเห็นนั่นพี่อ้ายไปเฮ็ดก็เจ้าสิมาเฮ็ดบ่จ๊ะ ได้ยินเพิ่นเว้า
ไอ้ก็สิหวานหวานลายกูมือเนาะ
อืมมันหวานหลาย
มันเห็ดสำบายคือว่าเขาตัดเอา
อืม อุ้มตัวกาจากตาอุ้ม
หลายตาอยู่
โอ้โหล่ะถามแต่อุ้มแล้ว
ป๊า
ตกแต่หัวปีการเองตกให้ซ้ำตาแต่แต่รายละเอียดก็ของเองนั่นกล้วยเขามา
แหละ
เออ
กิน
คือได้น้ำแต่หัวปี
ดูดน้ำน้องเทงแล้วไป
ป๊าพี่น่ะ
บ่ดูดไปแล้วเราขุดคลองมาหอนเฮือนเขาใหญ่ลิ้นเด้
เอ
มันก็บ่ได้ไกลได้สะท้อนอยู่ในหนองนะ
อ
แล้วเราก็
เออ
เป่งไปเราไขว่คลองไป
ถ้าแม่นต่อท่อไว้ก็ฮอด
เนี่ย บ่ได้เผาบ่จะให้ควายเขามากิน
โอ้ยมันมากินกลางคืน
<laughs> กูสินำมาเดือนโลดมันยังคือบ่ผูก
น้ำยัง
มึงเซ็ตโลดค่ะมากินกากูนี่
เราว่า ว่าว่ากระเทือมเฮ้ย
โอ้ยเคลื่อมก็เคลื่อมมาเลย
มีเล่นดาจนมึงมีหมองอยู่หมองห้อง
เห็นโลกาเบิ่งในโทรศัพท์อ้าว
อืม
ไปโลกาอันน่ะไผเขาว่าเขาเอาฮิปเขาว่าอันน่ะ
ตะกี้เพิ่นว่าสิลกมื้อนี้เพิ่นแล้วเพิ่นลกสองมื้ออันบ่ฮิปนั่นก็ได้
มื้อนี้มันเสาร์
วันเสาร์
กาแล้วสิลกง่ายนี่ซั่นน่ะ
ก็ง่ายอยู่
ป้าน่ะลกได้เขาเกือบฮอดสองร้อยบ่
เกือบสองร้อยเฮ้ยได้เงินสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ คันแม่น
ละห้าบาทบ่
แม่นคันแม่นมันมาตะเว้นน่ะสามร้อยผู้ใดลุงกลมมันมาน่ะสิบโมงกว่าวานนี่นะ
อ๋อ กาง่ายกะเนาะ
เออง่ายอยู่
ของข่อยน่ะมันห่างกะข่อย
เก่งมันห่างเฮ้ยพอบังห้ามหวานก็ห่าง
เอ้ยเป็นอะไรเฮ้ย บ่หันมาเบิ่งดูหาหน้าน่ะอืมดูผู้
กันเฮ็ดออกแล้วนั่นแน่
<laughs> ได้เก็บแต่เฮ็ดอยู่อ่ะกู
ว่านนี่ก็ไปหาเฮ็ดได้ชู
ฮะ
ว่านนี่ก็ไปหาเฮ็ดว่าเห็นเฮ็ดในโทรศัพท์ไผได้เฮ็ด
ไผได้เฮ็ดนะใส่กัน
แล้วอยากไปเหรอแถวแคบมันห่างนี่ บ่ลงดอกหอย
โอ้
โอ้ว่า
ปลาแดกว่าซั่น
โอ้ว่าโอ้ว่าว่าสะท้อนไม่เฮ็ดเนี่ยมันยังน้อยแล้วมันไปเก็บเอาก่อน
<laughs> นั่นน่ะไหนในดอนหน้าน่ะไหน
อุ้ยเพิ่นก็เห็นเมียนคือกันเฮ้ยหลายมื้อแล้วอันไปเผานั่น
โอ้ เออนี่หัวโพ้นอะไรกัน
เออไปเผา
มันบ่ออกเนาะ
เห็นช่องสามมื้อแล้วมันน้อยเพิ่นก็บ่เอา
อืม มาเลยจักไผไปขุด เฮ้ยกันมาขุดน่ะจะแม่นชาติขุดจนหัวโพ้นสิปีน
เอาไปช่วยผู้ใดน่ะจะจากแฝนหมู่เลยมาไปเอา
ผู้ หากดอกมันใหญ่ๆเลยนะหั่นน่ะ แต่เสียดายเฮาก็ปล่อยไผเด้มาเอาว่ะ
บ่ ในโพ่นใหญ่น่ะซึบเต็งแล้วมาแต่หัวปลาแดกมาแล้วเขาไปแหว่เบิ่ง มาผ่านมันเมยมันสิสั่นในทอนมาขึ้นวิทย์ที่แล้วเฮ็ดน่ะ
มากันจึงว่า
ฮะ
ขอเบิกโทรศัพท์เจ้าเอา
ตั้ง เลยซ่าอยู่ ไม่นี่เลยอยากสามโลเนาะกัน
เจ้าเบิ่งในคลิป
ผู้ป้
เฮ็ดเอาโพดเฮ้ยมันด
เจ้าเบิ่งในคลิปเจ้า
า
อกใหญ่ชัมพูตีนนี่
สะอ่อนเด้เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย
หัวแห่หัวอี
ดอกน้อยกับชัมพูมือนี่
เพิ่นสะใจพี่น้องเฮาเห็นเฮ็ดไว้แล้วเฮาบ่เก็บเด้เพิ่นได้ไปเอา
กันนะ ประกันนะ
กับแม่เพิ่น
เบิ่งแล้วหัวเบิ่งแล้วว่าสะท้อนว่ากันกับแม่แล้วนี่จะเป็นเราช่วยแม่นแต่เราถูกเลขแล้ว
<laughs> มันไปเบิ่งในช่อง YouTube อีกเด้อพี่น้องครับปล่อยมันเธอน่าสิปล่อยหลายกว่าหัน
ประกันกับมันเลย หรือว่าจะแอกแอก มัน มื้อนี้มันไปไสบ่ไปหาเฮ็ดจิบัตอาจารย์บอก
เออมื้อน่ะไปบ้านอาจารย์ฝนตกห่ำ
บาทอัน ของก็บ่ได้ไปเอาแต่เช้าเนาะเฮ็ดน่ะก็จนว่ามาแต่หัวปลาแดกแล้วอะไร
อืม ไปจอบยามแลงน่ะบ่ออกยามบ่ออก แล้วตื่นมาแล้วไปบ้านอาจารย์บาดนี้
แค่นั้นนะเฮ้ย ไปอันหัวปลาแดกนี่เองก็เต็มกระตาแล้วมาแล้วพากันมาแหว่เบิ่ง
โอ้
มาแหว่เบิ่ง
ลำเก่าเขา
เออ
เพิ่นว่า
ป้าเขาเอาเฮ็ดลีลอได้เฮ็ดนั่นแถวนั้นน่ะ
เออในหัวปลาแดกนะอย่าออก
ซ่า
เออ
เลย
หักออกแต่แถวจุ่มจิ้มน่ะนะเฮ้ยใครเนาะ
ออกช่องนั้นหน้าลุงตาหลาย
เออออกส่งน่ะหลายกว่าหมู่ ตะพังจนเจือนให้เขาขุดน่ะ
ประกันเพิ่งโทรศัพท์
หากไปมือได้ก็ได้ได้อันไปรำเก่าเขาหน่อยเองก็ได้
เออ
กันนะ
เออ
อีแคทก็ตายหลอนตายแก่เป็นคนเจ้าเราบ่เห็นหอยขี้ดินมันนะ
อืม
ไปมือได้กับพ่อเนาะกัน เต็มกระตาขมือคันได้ลงเฮือนไปนะ
อืม
ประกันนะหัว
อืม
หัวตัวเพิ่งคลิปไว้ เอ็ดเอ็ดเอ็ดมันสวยแบบบนว่าเอาแต่มันไปใจ
อันผัวผัดไทยหุ่นหน้ามื้อน่ะเจ้าคือบ่ลงเบิ่งหายผัวแล้ว
อันนี้ว่าพูดแล้วอาวุธว่า
เออ
สวยจากประมาณ
สิป้าให้เข้าลุงกันไทยก็บ่คือบ่ลงไปเบิ่งหายเพิ่น
ของเงิน ประกันก็ไปส่องมันก็มืออยู่มันบ่เห็น ก็เลยว่าบ่ต้องเผาก็อย่าห้ำต้องไปหวยพี่
อืม เออ
จะใส่ก่อนเสือมา
แนวอันไปไปได้เฮ็ดอยู่หวยให้กับปานนี้มันยังน้อยเด้เอ้ย
โผป้า จนใส่ขอดเสื้อมาว่าซั่น
ขอเชื่อ
ประกันเบิ่งโทรทัศน์เลยว่าเที่ยวแต่ว่าอย่างแล้ว
บัดนี้ อัน ตอนแรง เล่นสิไปอีเมียท้องมาให้กูไปนำในชู
เออ
ไปลงหวยปลาแดกก็ได้อีกได้เฮ้ยตอนบ่ายนะ
อืม
มีไอ้ทองก็โจ้สิเต็มกระตา
เออ
อืม
อิหยังพ่อใหญ่เลินก็ หว่านซะบ่นั่นน่ะ
ว่านแต่ในหน้าสาวชื่อเจ้าหั่นแหล้ว
แต่เทิงลงมาบ่
ฮอดอันกกเชือกหั่นเด้เฮ้ย
เออเพิ่นเพิ่นหาวได้ได้อะน่ะ
เจ็ดไข่
ให้ไว้ลงมานาสาวเจ้า
เพิ่นย้านบ่ทันน้ำ
กกเจ็ดไข่มัน
มันมันไหลน้ำยาก
มันนั่นน้ำเว่าเพื่อนว่าน้ำก็คัดพ้นบ่แห้งคือแน่นี่มันก็แล้วเผื่อมันดำนะหั่นนะ
แม่น แม่นเพิ่นนอนนาแต่อุ้มลุงเลินน่ะ
แม่นฮักกันนอนคืนนี่
โอ้ โธ่สะพอนั่นแนมลงมาเห็นไผ
แต่ละมื้อนะมีแต่อีแม่
นอนนะ
เออ
เอ
ว่า
พอฮักกันนอนเมื่อคืนนี้
อ โอ้ดูฮุบกันมาเด้ตูบน้อยยายทอง
ถ้าบอกเขา
ออกมานอนเลย
เขานอนเที่ยวบาทนี่
ป้าไหหน้าคือยาวแท้กัน ไหนี่นะ
ยาวก็ยาวเลยเนาะ
ว่าจะได้ดำน้ำ อะไรก็เป่าชิ้นอยู่พอว่าเมื่อวาน
อืมเอาว่า
เมื่อวานเอาแล้วอ่ะ
ให้ได้ผู้เจ้าก็ลงมาเลาะนำหน้านะบ่
ว่าจะบอก
อืม
ว้าย ท่านอันท่านแม่นว่าฝนตกบ่แห้งบ่ได้ก็พอดีแล้วบ่ชิ้นเป่งมาให้บาดนี้บ่บ่ชิ้นเป่งมาให้แล้วโอ้ยเห็นพะนาว่านี่
จนล้น เออ น้ำหน้าเพิ่นก็แห้งเคิงๆเพิ่นจมอยู่นะว่าเออถ้ามันบ่ออกน่ะสิลงไปดำเอาเพิ่นว่า บัดแล้วล่ะออกคักปานหยัง
โอ้มันอะไรแล้วเฮ้ยมันลายมือแล้ว
อืม
ท่านสมมุติว่าละหวานคือมื้อซื่นนี่นั่น
น้อย
มันก็สิอยากเน่าแน่หั่นแหละ
อ่ะเขาหวานหลายแถวบ้าน
หวานหลายเบิ่งน่ะพี่น้องเบิดทีบ
ทุกเอื้อยข่อยก็อีแม่เราสองปีแล้วบ่ได้ดำ
เออได้อยู่ซะลุงกลมเป็นอะไรดำกับอันน่ะ
เขาก็ได้อยู่เลย
แน่
ธรรมดาเฮ้ยคัน
มันลื่นกันบ่หลายแล้วคนผัดได้หลาย
น่ะ
คันเว้าว่า
แล้วคนผวานผัดได้
แม่นแท้นะว่าน่ะมันมันลดต้นทุนเราลงอีกได้
เออมันอีตามความเบิ่งได้
อินตามว่าเฮาเบิ่งเฮาคั่วหั่นเด้
อืม
คันว่าบ่สนใจหวานถิ่มหวานป้าน่ะมันก็
อืม
พี่กายนี่ข่อยเมื่อวานให้
พอเพียง
ลุงกลมฉีดฉีดยาคุมหญ้าเองบ่
บ่ได้คุ้มได้คิม
แน่ คือบ่มีหญ้าซะ
เฮาบ่ได้คุ้มหญ้า อันสิได้คุ้มแน่ใดว่าแล้วมื้อนี้ก็พ้นน้ำลงหั่นน่ะเป็นอาทิตย์หั่นน่ะ
เออ เออๆห้องลุงแบกก็หว่านเด้มื้อนั้นเออฉีดเด้มื้อน่ะก็
ลุงแม่น่ะสีดสีดอันช่วงทุกเด้งน่ะบ่ได้สี
ปุ้ยเลย
เออ
จะมินในของลุงแบะในของลุงแบะนะ
บ่ช่วงตอนนี้เราคุ้มหญ้าเฮ้ย
แล้วคุ้มนะ
อืมๆๆ
สามเถื่อ
เราสีช่องทำเถื่อนเลยลุงแม่นะสีวิตามิน
ต้องใส่ปุ๋ยหลาย แต่คนที่เขายังสิหวานปุ๋ยได้อยู่
เราหว่านตอน
หวานตอนหวานเขานะ
ตอนเราสิ หว่านตอนหว่านข้าวนะพุ้ยเนาะ เออ
โอ้แม่ระเบิดสองสามสองกว่าเราใส่
คอยก็ใส่อยู่คอยก็ใส่
เออ อีเบิ้นไปไสว่าอีเบิ้นนี่วะ
เขาเพื่อนทั้งมือสิเพื่อน
<laughs> เฮ้ย เห็นมือเปื้อนสั่งดูพี่น้องเอ้ยอีเบิ้น หนาเดียวลงเลยได้พี่น้องเพื่อเพื่อสุดนะหูหลูต้มไก่บ่กัน
การหวานเขาแกแหละแกแหละ
ฮะ ต้มไก่บ่แต่งสิมากินนำบัดตกอันกินข้าวเช้าเนี่ย
ใส่สองมื้อ
ใส่ช่องมือทำมือถือซะ ตุ่มปลาปลาเมียนของทำหวานนั่นเห็นหน้า
กินแต่ไก่บ่
ฮะมีปลาติในไหหน้าน่ะ
ผ่านแล้วมันแหลกปลา
ลูกตัวใหญ่นะ
ปลา
ลูกสองตัว
โอ้ เป็นตาหน่ายแท้
มันไหล มันไหลนะกันบอกมันไหล
เดี๋ยวมันออกมาแต่น้องเขามันขึ้นมากับปันนี่แล้วเฮ้ยปลาเลยเบิ่งน้ำถมเนาะ
มันไหลกัน
อืม ยังไงมันออกมาแตะนองอะเหรอเฮ้ย
มันบื้นได้
อืม
ไอ้น้องเจ้าบ่าวผุดแล้วหย่อนบื้น
ปีนี้เฮายังบ่ได้ปล่อยปลาลุงโกมเฮาบ่มีเงิน มีอยู่มันหักบ่หลายให้เด้มันสักหลังวิดหน้าสักหน้าวิดหลังอยู่
น้ำก็ยังบ่หลายบอกคือหลายเลยน้ำ
สิบไปทงทงน้อย
หลายเลยเด้ อยากปล่อยหางน้ำแดงแดง
น้ำบนทางก็แดง
เออน้ำมันทางน้ำมาหินแห่
ไงบ่กล้าเขาเจ้าเขาบอกสิ